สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในช่อง bulldog tv นะครับเช่นเดิมครับเราจะอยู่กับโรนสมบูรณ์มาจัดกันเลยดีกว่านะครับนะหอกสีทองแทงเข้ามาด้วยไอสังหารอันบ้าคลั่งมันแผ่วพราวอย่างสุดขั้วแสงสีทองที่สาดส่องทุกสิ่ง ด้วยเสียงดังปังซือหาวกวัดแกว่งหอกสวรรค์ของไถซือกวาดออกไปกระทบกับหอกสีทองเล่มนั้น ประกายไฟริบระยับสาดกระจายไปทุกทิศทุกทาง ดวงดาวมากมายร่วงหล่นลง ซื่อหาวรู้ว่าคนคนนี้คืออันหลานหอกนี้พุ่งออกมาจากร้านล้านหลีด้วยพลังที่น่ากลัวอย่างยิ่ง จากนั้นสองมือใหญ่ก็ปรากฏขึ้นทีละข้าง มาจากสิ่งมีชีวิตที่แตกต่างกัน ข้างหนึ่งพุ่งไปทางข้างหลังเขาข้างหนึ่งพุ่งไปทางศีรษะเขาข้าซื่อหาวปลดปล่อยเสียงตะโกนออกมา หอกแห่งสวรรค์แผดเผาท้องฟ้าตอนนี้เล็งไปที่มือขนาดใหญ่ที่ปกคลุมไปด้วยเกล็ด พร้อมกับการปะทะอย่างรุนแรง ในที่สุดก็มีเกล็ดหลุดออกมาเลือดไหลท่วมท้องฟ้า หอกสวรรค์เป็นอาวุธแต่ผู้ที่แข็งแกร่งอย่างแท้จริงคือผู้อยู่เบื้องหลัง ซื่อหาวใช้พลังศักดิ์สิทธิ์ฟาดฟันหอกสวนออกไป ทำให้เกล็ดที่แข็งแกร่งและไม่แตกหักของฝ่ายตกลงมา ในเวลาเดียวกันซื่อหาวสร้างรอยประทับกำปั้น กระแทกใส่คู่ต่อสู้อีกคนหนึ่ง แรงปะทะทำให้นิ้วของอีกฝ่ายแตกออกเลือดไหลออกไม่หยุด นี่เป็นเพียงการปะทะในช่วงเวลาสั้นๆแต่ก็ได้แยกท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวออกจากกัน ซื่อหาวอยากจะปลดปล่อยการสังหารครั้งใหญ่ แต่เขาทำไม่ได้นี่คืออาณาจักรต่างแดนแม้แต่ราชาอมตะทั้งหมดของดินแดนอมตะมาพร้อมกันยังต้องถอยกลับ ในขณะเขาไม่อาจปล่อยให้จักรพรรดิผู้ไม่ดับสูญเกินสองคน ลงมือพัวพันเขาได้ ไม่เช่นนั้นเขาจะติดอยู่ที่นี่ตลอดไป เขาแข็งแกร่งมากจริงๆแต่เขาไม่ได้แข็งแกร่งถึงขนาดที่เขาสามารถเผชิญหน้ากับโรคของศัตรูทั้งหมดเพียงลำพังได้ ดินแดนแห่งนี้ดำรงอยู่มาอย่างช้านานยิ่งกว่าดินแดนอมตะพวกเขาสะสมความแข็งแกร่งมาหลายยุคหลายสมัยแล้ว แม้จะมีจักรพรรดิผู้ไม่ดับสูญที่แข็งแกร่งที่สุดของที่นี่เพียง 3-4 คนลงมือพร้อมกันเพียงพอจะทำให้ราชาอมตะดินแดนอมตะต้องปวดหัวแล้ว เมื่อรวมยุคที่ยิ่งใหญ่แต่ละยุคเข้าด้วยกัน ก็ไม่ทราบว่าที่นี่มีราชาอมตะมากมายแค่ไหน เท่าที่ซือหาวเคยได้ยินมาด้วยตนเองก็มีถึง10 กว่าคนแล้ว ข้า เสียงคำรามของซือทูดังกึกก้องไปทั่วทั้งจักรวาลเขากำลังไล่ล่าจากด้านหลังโจมตีซือหาวอย่างมุ่งร้าย คิดจะไปไหน อันหลานตะโกนออกมาดังลั่นหอกสีทองในมือเขาแทงออกครั้ง บทขยี้ดวงดาวหอกหมุนวนไปกับแม่น้ำแห่งกาลเวลาฉากนี้ช่างน่าสยดสยอง มือของซือหาวจับหอกสวรรค์ของเขากวาดออกไปอีกครั้ง วิธีการลับที่ไม่รู้จบปะทุขึ้นพร้อมกับสายฟ้า และเปลวไฟอมตะจนโซ่แห่งคำสั่งศักดิ์สิทธิ์และสิ่งอื่นๆ เสียงดังเค็งดังขึ้นในสถานที่แห่งนี้ทันที อาวุธจำนวนมากปะทะกับซือหาวเผชิญหน้ากับราชาผู้ไม่มีวันตายมากมายเพียงลำพัง ในทันใดนั้น จิตใจของซือหาวก็สัมผัสได้ถึงอันตรายร้ายแรง มีราชามาตาระดับสูงมากมายไล่ตามเขาอยู่ในขณะนี้ ในหมู่พวกเขามีแม้กระทั่งสิ่งมีชีวิตร่างกายใหญ่โตปกคลุมทั่วทั้งจักรวาล นี่ไม่ใช่ร่างธรรมของเขาแต่เป็นร่างกายจริงๆ ซือหาวตื่นตระหนกสุดจะพรรณนา คนคนนี้ไม่ได้อ่อนแอกว่าจักรพรรดิแดงเลย หากเขาลงมือร่วมกันกับอันหลานและซือถู คนใดคนหนึ่งก็เพียงพอจะรั้งซือหาวไว้ที่นี่ตลอดกาล ซือหาวสามารถรับคำว่ายักษ์ใหญ่แห่งดินแดนได้อย่างเต็มภาคภูมิ พลังเขากดขี่ข่มเหงระหาที่เปรียบไม่ได้ แต่เมื่อเขาถูกล้อมรอบไปด้วยผู้คนมากมายแม้แต่เขายังรู้สึกหวาดกลัวอยู่บ้าง ในเวลานี้ รากไม้สีม่วงทองตกลงมาจากท้องฟ้าพุ่งเข้าใส่ซือหาวอย่างรุนแรงและรวดเร็ว นี่คือต้นไม้โรคอย่างแน่นอน ด้วยเสียงดังนั้น หอกสวรรค์ฟาดเข้าใส่ร่างกายของซือหาวตรงๆ โดยที่เขาไม่สามารถหลบเลี่ยง พลังปฐมแห่งความโกลาหลที่ปกคลุมร่างกายของเขากระจัดกระจาย เผยเห็นตัวตนที่แท้จริงของเขาเอง สายตาของจักรพรรดิผู้ไม่ดับสูญจ้องมาที่เขาด้วยความงงงวย บางคนตกตะลึง บางคนมึนงงเล็กน้อย มันคือข่วง นี่มันคาดไม่ถึงเกินไปแล้ว ในตอนแรกซือหาวจงใจปกปิดตัวตนของเขาด้วยความลึกลับของสวรรค์ แต่ตอนนี้เขาปลดปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างออกมาแล้ว เตรียมรับการต่อสู้ครั้งใหญ่ สังหารเพื่อเปิดเส้นทางออกจากที่นี่ ข่วงมันเป็นเขาได้อย่างไรกัน จักรพรรดิผู้ไม่ดับสูญต่างตกตะลึง เจ้าเด็กคนที่อายุเท่าไหร่กันเอง เขายังไม่เคยสัมผัสกับยุคสมัยถึง2ยุคด้วยซ้ำ ไม่เคยสัมผัสกับการเปลี่ยนแปลงยุคสมัยแท้จริง แต่เขาได้เป็นราชาไปแล้ว เขาคือคนคนนั้น จักรพรรดิแดงมีความเด็ดขาดอย่างน่าเหลือเชื่อ แม้ว่าเขาจะถูกปิดผนึกไว้แต่เขายังเผาผลาญแก่นแท้ตัวเอง โดยตะโกนเปิดเผยความลับของสวรรค์ ซื้อหาบทขยี้วิญญาณจักรพรรดิแดงทำให้วิญญาณดั้งเดิมเขาแหลกละเอียดกลายเป็นก้อนแสง แม้ว่าจักรพรรดิแดงจะไม่ตายในทันที และสามารถหลอมรวมจิตวิญญาณของเขาได้อย่างรวดเร็ว แต่นี่เป็นการบาดเจ็บประเภทหนึ่งที่ไม่สามารถฟื้นฟูได้ตลอดกาล นั่นคือเขาเป็นเขามาโดยตลอด ทันใดนั้นซือถูสัมผัสได้ถึงบางอย่าง เป็นเพราะเมื่อไม่นานมานี้เองเขาสัมผัส ได้ถึงบางสิ่ง ความลึกลับของโชคชะตาที่ปกคลุมอยู่ในใจของพวกเขา ที่เคยพร่ามัวมาโดยตลอดคล้ายกับจะถูกเปิดเผยออกมา ตอนนี้เนื่องจากการเตือนความทรงจำของจักรพรรดิแดงมันจึงชัดเจน ในสุดความลึกลับของสวรรค์ที่พวกเขาหลงลืมไปก็กลับมาปรากฏอีกครั้ง ในอดีตตัวแปรที่พวกเขาทำงานอย่างหนักเพื่อให้ได้มาซึ่งคือข่วงนั่นเองชะตากรรมของสวรรค์ที่เคยถูกปลดปล่อยออกมาก่อนหน้านั้นก็หายไปจากความทรงจำของพวกเขา บัดนี้กลับปรากฏขึ้นจริงๆทำให้พวกเขาเข้าใจหลายสิ่งหลายอย่าง ใช่มันคือเขานั่นเองเมื่อเราโจมตีเขาในตอนนั้นเขาได้รับการช่วยเหลือจากผู้หญิงชุดขาวคนนั้นและจากนั้นเราก็ทุกข์ทรมานจากฟันเฟืองของกรรมเขาเป็นตัวแปรที่แน่นอน อันหลานคำรามออกมานำจ่าพัดผู้ไม่ดับสูญมากมายรุมโจมตีเพื่อสังหารซื่อหาว เหตุการณ์ที่ยิ่งใหญ่ในสายธารแห่งกาลเวลาไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ หากพวกเขาไม่ได้อยู่ในยุคที่ยิ่งใหญ่เหมือนกันแม้ว่าใครจะท้าทายสวรรค์ก็ยังยากจะเปลี่ยนวิถีของประวัติศาสตร์แม้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงที่เล็กน้อยแต่ก็ไม่สามารถเปลี่ยนวิถีที่ยิ่งใหญ่ได้ในตอนนั้นจักรพรรดิแดงข้ามแม่น้ำใหญ่แห่งกาลเวลาจัดการเรื่องราวมากมายทั้งซือหาวทุกเรื่องนั้นเขาสามารถทำสำเร็จได้แต่มีเพียงซือหาวเท่านั้นที่เกี่ยวข้องกับเส้นทางที่ใหญ่กว่า ในท้ายที่สุดก็ยังได้รับการพิสูจน์ว่าแม้แต่ยักษ์ใหญ่ในหมู่จักรพรรดิผู้ไม่ดับสูญไม่สามารถเปลี่ยนแปลงวิถีที่ยิ่งใหญ่กว่านี้ได้ข้า ซือหาวบ้าไปแล้ว หลังจากถูกทุกคนไล่ตามเขาก็เดินหน้าไปเรื่อยๆพร้อมกับทำการโจมตีไปในขณะเดียวกันความตั้งใจของเขาคือสังหารจักรพรรดิผู้ไม่ดับสูญอีกคนอย่างไรก็ตามคนเหล่านี้ล้วนแข็งแกร่งเกินไป เมื่อพวกเขาอยู่ด้วยกันก็ไม่มีโอกาสที่ซือหาวจะทำได้สำเร็จนี่เป็นการต่อสู้ครั้งใหญ่ที่น่าตกใจของโลกราชาของอาณาจักรต่างแดนต่างก็ตื่นตระหนก หม้อหลอมเซียนปรากฏขึ้นพร้อมพลังที่ไม่ใครเทียบได้รัศมีพลังน่ากลัวขีดสุดบินจากระยะไกลและกดไปที่ซือหาวไม่ต้องสงสัยเลยว่านี่คือยักษ์ใหญ่อีกคนท่ามกลางราชามตะซือหาวปะทะกับมันตรงๆระเบิดหม้อนี้จนมันแกว่งไปมาหมุนออกไปด้านนอกอย่างไรก็ตามความกดดันไม่ลดลงภัยคุกคามจากด้านข้างยังคงมุ่งหาเขาอย่างต่อเนื่องมีข่าวลือว่าเจ้าของหม้อหลอมอมตะนั้นทรงพลังอย่างหาที่เปรียบไม่ได้เขาเป็นหนึ่งในผู้เชี่ยวชาญที่ทรงพลังที่สุดในประวัติศาสตร์อย่างไรก็ตามเจ้าของหม้อหลอมอมตะลึกลับเกินไปบางคนบอกว่าสภาพปัจจุบันเขาไม่ดีรอโอกาสจะเกิดใหม่บางคนบอกว่าเขากำลังหลับอยู่ในหม้อไม่เคยปรากฏตัวออกมา การต่อสู้นี้ดำเนินต่อไปจนกระทั่งดวงอาทิตย์และดวงจันทร์สูญเสียรัศมีไปแล้ว ภูเขาและแม่น้ำสูญเสียสีสัน ซื่อหาวต่อสู้จากจักรวาลหนึ่งไปยังอีกจักรวาลหนึ่งเลือดไหลจากมุมปากของเขาไม่หยุด อย่างไรก็ตามยังมีจักรพรรดิผู้ไม่ดับสูญอีกหลายคนที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสเหมือนกัน ซื่อหาวโจมตีหลายครั้งต่อสู้จนจักรพรรดิพวกนั้นเต็มไปด้วยความตกตะลึง พวกเขากำลังล้อมรอบและโจมตีข่วงแต่ข่วงดุร้ายเกินไปเมื่อเขาปลดปล่อยพลังสังหารสุดขีดก็ไม่ใครสามารถหยุดเขาได้เป็นไปได้ไหมว่าเขาสามารถรอดชีวิตไปได้จริงๆมีใครบางคนตีกองสงครามเรียกจักรพรรดิผู้ไม่ดับสูญซึ่งยังไม่ปรากฏตัวพวกเขาไม่อาจปล่อยให้สิ่งมีชีวิตอายุเยาว์วัยตัวนี้กลับไปได้ ซื่อหาวต่อสู้จนดวงตาเขาเปลี่ยนเป็นสีแดง อาบด้วยเลือดของศัตรูร่างกายเขาเองได้รับบาดเจ็บ บ้างก็ถูกแทงด้วยหอกบ้างก็เกิดจากแสงหลากสีที่มาจากรากของต้นไม้โลก แน่นอนเขายังฟาดฟันอีกฝ่ายจนกากเลือดออกมาเต็มปาก ยิ่งกว่านั้นจักรพรรดิผู้ไม่ดับสูญอีกคนยังถูกปานกระบี่หญ้าคาของเขาแทงทะลุศีรษะ เกือบจะเสียชีวิตทันที ซื่อหาวไปเสียงคำรามอย่างยิ่งใหญ่เผชิญหน้ากับอันหลานอย่างตรงไปตรงมาเขาต้องการฆ่าหลานจริงๆย้อนกลับไปตอนนั้นคนที่ยึดแคว้นบาปทำร้ายขั้วริงเอ๋อและทำให้นางตกอยู่ในความมืดมิดคือคนคนนี้ ซื่อหาวเผชิญหน้ากับอันหลานการต่อสู้พวกเขาดุเดือดเป็นอย่างมาก หอกทองคำนั้น ต้องการจะทุบร่างกายเขาให้แหลกละเอียด รอยประทับอันยิ่งใหญ่ตกลงมาบนหลังของซื่อหาวซึ่งเป็นการโจมตีที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เป็นเพราะว่ามีคนโจมตีเขาจากด้านหลังมากเกินไป ท้องฟ้าปกคลุมไปด้วยสัญลักษณ์ กฎเต่าอันยิ่งใหญ่ทุกคนทุกแห่งบินว่อนไปทั่วจักรวาล ซื่อหาวเดินโซเซกักเลือดออกมา ซื่อหาวหันกลับมาผมของเขายุ่งเหยิงดวงตาเย็นชาอย่างไม่น่าเชื่อ ญาณวิเศษการเปลี่ยนแปลงรูปลักษณ์ถูกแสดงออกมาอย่างเต็มกำลัง ฉากนี้ช่างน่าสยดสยองด้วยเสียงหงร่างของราชามตะมากมายปรากฏ รอบตัวของซื่อหาว พวกเขามุ่งหน้าออกไปโจมตี ซื่อหาวจำเป็นต้องทุ่มสุดตัวแล้ว มิฉะนั้นไม่มีทางที่เขาจะออกจากดินแดนแห่งนี้ได้ นี่ไม่เพียงการทำลายล้างเขายังต้องฆ่าจักรพรรดิผู้ไม่ดับสูญอีกด้วยหม้อหลอมอมตะส่องแสงประกายปากหม้อปลดปล่อยหมอกลึกลับ จากนั้นมันก็ก่อตัวเป็นกระแสน้ำวนและอยากจะดึงดูดร่างกายเนี่ยที่แท้จริงของซื่อหาวเข้าไป ช่องว่างระหว่างคิ้วของซื่อหาวนั้นยอดเยี่ยมปลดปล่อยแสงกระบี่แห่งความกรหนมาโดยใช้พลังศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่มีใครเทียบได้ กระแทกหม้อหลอมอมตะ คอของอันหลานเหมือนยิ่งใหญ่ของซื่อถูและการโจมตีคนอื่นก็พุ่งเข้ามาอย่างรวดเร็วมีเลือดสีแดงที่มุมปากของซื่อหาวแต่กระนั้นเขายังโจมตีด้วยความบ้าคลั่ง หยุดเขามีคนตะโกน ซื่อหาวพุ่งไปข้างหน้าพร้อมกับสิ่งมีชีวิตที่เขาสร้างขึ้นมาในทันทีนั้นราชาขุนเพิ่งสยายปีก เทพหลิวก็ปลดปล่อยกิ่งก้านสีทองเจาะความว่างเปล่า และหงเพลิงที่แท้จริงก็ปลดปล่อยเสียงร้องอันยิ่งใหญ่ ในที่สุดจักรพรรดิผู้ไม่ดับสูญก็มีคนที่ถูกแทงร่างกายทะลุ อาวุธของเขาเป็นตาประทับอันยิ่งใหญ่ แต่มันถูกระเบิดออกไป หลังจากนั้นเขาก็ถูกกำปั้นซือหาวกระแทกร่างกายจนแหลกละเอียด เป็นเพราะซือหาวเผชิญหน้ากับการต่อสู้และโจมตีของจักรพรรดิผู้ไม่ดับสูญเหล่านั้น อาการบาดเจ็บที่ด้านหลังเขาเต็มไปด้วยความสยดสยอง มันเป็นความทุกข์ทรมานอันยิ่งใหญ่อย่างแท้จริง ตอนนี้ซือหาวต้องการสังหารบุคคลผู้นี้ให้ได้ อย่างน้อยเขาต้องใช้ชีวิตของคนคนนี้แลกกับสิ่งมีชีวิตที่มีญาณวิเศษของเขาสร้างขึ้นมา ซือหาวตัดศีรษะของจักรพรรดิผู้ไม่ดับสูญคนนั้นออกไป การลงมือครั้งนี้รุ่งโรจน์อย่างแท้จริง แม้กระทั่งอันหลานซือถู รวมทั้งคนอื่นยังตกใจจนต้องหยุดชะงักไปคู่หนึ่ง เป็นเพราะซือหาวสามารถทุบทำลายอาวุธราชามตะ โดยตรงคลื่นพลังสามารถทำลายแม้กระทั่งราชามตะได้อย่างแน่นอน ในเวลาเดียวกัน รอยประทับอันยิ่งใหญ่จากพัดผู้ไม่ดับสูญคนนั้นถูกทำลายลงอย่างรุนแรงซือหาวลงมือโยนเตาราชาแดงออกไป จากนั้นเขาขัดเกลามันอย่างดุเดือดทำให้มันระเบิดที่นี่ปลดปล่อยการระเบิดไปยังทิศทางของกลุ่มจักรพรรดิผู้ไม่ดับสูญซึ่งกำลังไล่ตามเข้ามา เตาราชาแดงเคยพังไปแล้ว ดังนั้นตอนนี้เขาจึงใช้โอกาสนี้เพื่อจุดชนวนระเบิดที่นี่ นี่เป็นความอัปยศอดสูอย่างยิ่ง มีจักรพรรดิผู้ไม่ดับสูญหลายคนลุมล้อมสังหารซื่อหาวแต่ยังไม่สามารถหยุดยั้งการหลบหนีของเขาได้ ที่สำคัญสุดคือ ระหว่างกระบวนการของจักรพรรดิผู้ไม่ดับสูญอีกคนยังถูกสังหารไปด้วย นี่มันครอบงำและน่าสะพรึงกลัวขนาดไหนกัน ทันทีหลังจากนั้น เมื่อมีคนไล่ตามเขามากขึ้น ซื่อหาวก็จุดชนวนให้เกิดการระเบิดราชามาตาอีกสองคน จักรพรรดิแดงคือคนแรกและอีกคนคือ ราชาที่เขาจับได้เป็นคนที่สอง สิ่งนี้ทำให้เกิดพายุขนาดมหึมา จักรวาลนี้เริ่มเกิดความไม่เสถียร ซื่อหาวต่อสู้อย่างสุดกำลังพุ่งออกจากสถานที่ซึ่งได้รับการปกป้องในจักรพรรดิผู้ไม่ดับสูญเหล่านั้น ความกล้าหาญของเขาไม่มีใครเทียบได้ เขาคิ้วสองขัวในขณะที่เขาเข็นฆ่าออกจากดินแดนนี้ ที่ด้านหลัง เรายักษ์ใหญ่เคลื่อนตัว ยังคงไล่ตามเขามาไม่หยุดหย่อน จนมาถึงเศษซากของจักรวาลที่พังทลายแห่งหนึ่ง หลายยุคหลายสมัยที่แล้ว อีกฝั่งหนึ่งได้ต่อสู้อย่างไม่สิ้นสุดกับดินแดนอมตะที่นี่ ทิ้งร่องรอยไว้มากมาย ประตูเมืองอยู่ตรงหน้าเขามันถูกปิดอย่างแน่นหนา ข้างหลังมันเป็นเส้นทางสู่ดินแดนอมตะ เปิดประตู เสือหาวคำรามมาเขามาถึงที่นี่แล้ว คนข้างหลังไม่กล้าเปิดประตูเพราะเห็นว่าจ่าพัดผู้ไม่ดับสูญอีกหลายคนยังคงไล่ตามเข้ามาด้วย โดยเฉพาะอันหลานที่ควงหอกสีทองเขาจ่อประชิดเข้ามาแล้ว อันหลานเจ้ากำลังรนหาที่ตาย ทันใดนั้นเสียงกิ่งก็ดังขึ้นเขาเปิดใช้งานระฆังจักรพรรดิแดง โดยใช้พลังอันทรงพลังที่สุด เพื่อขัดขวางการโจมตีที่เข้ามา ในเวลาเดียวกัน เขาได้จับวิญญาณดั้งเดิมของไทซือและหาวเฉิน ออกมาเตรียมการระเบิดประตูกำแพงอาณาจักรนี้ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาทำแบบนี้ ไม่นานมานี้ เมื่อเขาพุ่งทะยานผ่านดินแดนต่างมิติ เขาใช้จิตวิญญาณดั้งเดิมของราชามาตาหยวนชูเพื่อทำลายมันเช่นกัน ตอนนี้เขากำลังใช้มาตรการที่รุนแรงยิ่งขึ้น ไปอีกสิ่งนี้เกี่ยวข้องกับชะตากรรมหาวเฉินและไถซือ เปิดประตู ภายในประตูเมืองมีคนสั่ง เมื่อคนในเมืองได้ยินเช่นนี้ก็อดไม่ได้จะหันหลังกลับไป ใบหน้าพวกเขาเปลี่ยนเป็นสีขาวทันทีเมื่อเห็นว่าราชามาตามาเยือนที่นี่แล้ว ยิ่งไปกว่านั้นมันไม่ใช่แค่คนเดียว แต่มีถึง10คนที่มา พวกเขาต้องการเปิดประตูเมือง เพื่อต้อนรับการกลับมาของห่วง ห่วงออกไปคนเดียวสังหารจักรพรรดิผู้ไม่ดับสูญในอีกด้านหนึ่ง ความกล้าหาญประเภทนี้ทำให้ผู้เชี่ยวชาญทุกคนในดินแดนอมตะตกตะลึง สถานที่แห่งนี้ไม่สงบไม่เคยเกิดความสงบเลยตั้งแต่เขาเดินทางออกไป ราชามาตาบางคนออกมารวมกันที่นี่ พวกเขาต้องการเห็นความสำเร็จอันรุ่งโรจน์ของห่วงด้วยตาตนเอง ในสุดพวกเขาก็รอจนกระทั่งห่วงกลับมาได้จริงๆ เมื่อเห็นว่าการกลับมาพร้อมกับหัวของสองราชามาตะ ทุกคนก็ยิ่งสั่นสะท้านไปทั้งหัวใจ ซื่อหาวพุ่งผ่านประตูด้วยความเร็ว ด้วยเสียงประตูก็ถูกปิดลง ซึ่งโดยทั่วไปแล้วจะเป็นการปิดผนึกของอาณาจักรนี้ อะไรนี่คือจักรพรรดิแดง สัตว์ประหลาดเฒ่าหลายคนร้องออกมา ในหมู่ราชามาตาเหล่านี้พวกเขาล้วนแล้วแต่เป็นคนที่อยู่มาอย่างยาวนาน พวกเขาย่อมสามารถจดจำจักรพรรดิแดงได้ พวกเขาตกตะลึงอย่างแท้จริงรู้สึกตกใจอย่างไม่น่าเชื่อ ใบหน้าเต็มไปด้วยการแสดงออกที่น่าตกใจห่วงท้าทายสวรรค์แค่ไหน เขาเข็นฆ่าเข้าสู่ดินแดนต่างมิติ เพียงลำพังก็เป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อมากพอแล้ว ตอนที่เขากลับมายังนำศีรษะจักรพรรดิแดงกลับมาด้วย พวกเขารู้ว่าการพังงาดขึ้นห่วงนั้นเป็นที่แน่นอน เขากลายเป็นยักษ์ใหญ่ในหมู่ราชามาตาอย่างแท้จริง ใครจะกล้าออกมาสู้ อันหลาซือถูรวมจักรพรรดิผู้ไม่ดับสูญคนอื่นยืนอยู่ในความว่างเปล่า สายตาพวกจ้องไปยังเมืองขนาดยักษ์พร้อมคำรามออกมา กระทั่งจักรพรรดิแดงยังถูกฆ่าสังหารไปแล้ว ต่อให้มีพวกเจ้าอีก10คนก็เหมือนกัน เสือหาวกล่าวตอบอย่างเย็นชา เสือหาวพูดลักษณะครอบงำชนิดทำให้ทั้งสองอาณาจักรสั่นสะเทือน บนกำแพงเมืองร่างต่างๆปรากฏขึ้นทีละคน ไม่ชัดและน่ากลัวพวกเขาทั้งหมดเป็นราชาของอาณาจักรเซียน แม้แต่พวกเขาก็ยังตกใจเด็กหนุ่มคนนี้ช่างแข็งแกร่งจริงๆสำหรับอีกด้านหนึ่งอันหลาซือถูใบหน้าของคนอื่นล้วนเย็นชาปลดปล่อยไอสังหารออกมา อย่างไม่สิ้นสุด เพียงวันนี้วันเดียวพวกเขาสูญเสียอย่างร้ายแรงเกินไป เกิดการล่วงโรยจักรพรรดิผู้ไม่ดับสูญถึง2คน หนึ่งในนั้นยังเป็นถึงจักรพรรดิแดงที่แข็งแกร่งเป็นอันดับต้นๆของจักรพรรดิผู้ไม่ดับสูญทั้งหมด ร่างต่างๆทยอยลงมาทีละคนรัศมีพลังพวกเขาคุกคามเข้าหากำแพงเมืองยักษ์ คนเหล่านี้เป็นราชามาตะของอีกฝั่งหนึ่ง ซึ่งมากกว่า10คน ร่างกายพวกเขาตั้งตระหง่านอยู่ท่ามกลางสวรรค์ราวกับ ธงปฐมแห่งความโกลาหลในยุคสร้างโลกซึ่งทรงพลังเกินจินตนาการถึง การต่อสู้สื่อหาวในดินแดนต่างมิติทำให้ทุกฝ่ายตื่นตกใจ ทำให้ผู้เชี่ยวชาญบางคนตื่นตระหนกอยู่ตลอดเวลา โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในกรณีที่จ่าพัดแดงร่วงหล่นเมื่อเลือดของยักษ์ชนิดนี้โปรยปลายลงมาสู่พื้นดินต่างมิติ ฉากที่ไม่ธรรมดาเกิดขึ้นเขย่าโลกทั้งใบให้สั่นสะเทือน นั่นคือเหตุผลที่จ่าพัดผู้ไม่ดับสูญจำเป็นต้องตื่นขึ้นมา บางคนอยู่ในขบวนไล่ล่าบางคนเพิ่งตื่นขึ้นมาแต่ถึงกระนั้นทุกคนก็มาเยือนอยู่หน้ากำแพงเมืองนี้แล้ว ควงออกมารับความตายเดี๋ยวนี้มีราชามาตาคนหนึ่งจากต่างแดนที่แม้จะได้เป็นราชามาตาหลายปีแต่ยังมีอารมณ์ร้อนแรงแข็งแกร่งกว่าเด็กหนุ่มรุ่นใหม่เสียอีก บุคคลนี้มีผมยาวสีฟ้าดวงตาเหมือนใบมีดกว้างสองใบจ้องมองไปที่ร่างที่อายุน้อยสุดบนกำแพงเมือง ในมือเขามีตีสวนทองคำร่างกายทั้งหมดเขาปลดปล่อยเจตนาฆ่าพิเศษ เจ้าคิดจะรนหาที่ตายเป็นคนต่อไปใช่ไหม เสื้อหาวตอบอย่างเย็นชาเขามองอีกฝ่ายแล้วพบว่ามีจักรพรรดิผู้ไม่ดับสูญมากกว่า10 คนยืนเคียงข้างราวกับกำแพงปีศาจ ร่างกายพวกเขาสูงตั้งงานในก้อนเมฆสง่างามทรงพลังเกินไป เขาไม่แปลกใจเลยแม้ว่าจะมีเพียง1หรือ2คนที่สามารถกลายเป็นราชามาตาในยุคยิ่งใหญ่ยุคหนึ่งได้แต่ในหมู่พวกเขามีราชามาตาคนแรกตั้งแต่ยุคที่จักรพรรดิล่วงหล่น ดังนั้นตลอดการสะสมหลายยุคหลายสมัยจึงทำให้พวกเขามีจักรพรรดิผู้ไม่ดับสูญอีกมากมายเสื้อหารู้ว่านี่ยังไม่ใช่ทั้งหมดอีกฝ่ายยังคงมีราชามาตาอีกมากมายที่ไม่ได้ปรากฏตัว ยกตัวอย่างเช่นปราศจากความตาย ขูสวงที่กลายเป็นราชามาตาในช่วงหลายแสนปีที่ผ่านมา รวมไปถึงจักรพรรดิกู่ไม่ดับสูญที่อยู่ในหม้อหลอมอมตะผู้ลึกลับคนนั้น ทุกคนพวกเจ้ากล้าออกไปสังหารพวกมันพร้อมกับข้าหรือไม่หากพวกเจ้ากล้าข้าขอสาบานพวกมันจะไม่มีใครสักคนที่รอดไปได้ ซื่อหาตะโกนถามราชามาตะบนกำแพง ราชามาตาอาณาจักรเซียนมีจำนวนน้อยกว่าจักรพรรดิผู้ไม่ดับสูญค่อนข้างมาก แต่ซื่อหาวเชื่อว่าเขาสามารถปราบปรามจำนวนมากได้เมื่อถึงเวลาพวกเขาต่อสู้ได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกเขามีซื่อหาวจะทำการลงมือสังหารจักรพรรดิผู้ไม่ดับสูญทั้งหมดที่ปรากฏตัวที่นี่อย่างแน่นอน บนกำแพงเมืองผู้ไม่ใช่ราชามาตาต่างสั่นสะท้านภายในรู้สึกหวาดกลัวอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ภายใต้สถานการณ์แบบนี้ ราชามาตาทั้ง10มองกันอย่างตกตะลึงควงคนนี้ก้าวร้าวจริงๆ สหายเต่าข้าเชื่อคำพูดของเจ้าเพียงแต่ว่าตอนนี้อาณาจักรทะเลได้จ่อประชิดชายแดนของเราแล้ว พวกเราไม่สามารถทุ่มกำลังอย่างเต็มที่เพื่อจัดการกับทางนี้ราชามาตาคนหนึ่งพูดขึ้น ห่วงเจ้ากล้าต่อสู้กับข้าหรือไม่ ข้างล่างชายผมสีฟ้าคนนั้นคำรามเจ้าจะต่อสู้กับข้าคนเดียวหรือ ให้ข้าต่อสู้กับพวกเจ้าทุกคน ซือหาวถามออกไปด้วยน้ำเสียงเย็นชาหากคนนี้กล้าต่อสู้กับเขาเพียงคนเดียวรับรองว่าต้องเป็นหนึ่งในจักรพรรดิไม่ดับสูญที่ร่วงหล่นอีกคนแน่นี่เป็นการบังคับให้เขาเปล่งคำสาบานในระดับนี้คำสาบานของสิ่งมีชีวิตระดับราชามตะนั้น มีผลอย่างแน่นอนหากพวกเขาต่อต้านมันจริงพวกเขาต้องทนทุกข์ทรมานจากฟันเฟืองกฎแห่งสวรรค์และปัตตภี แน่นอนชายผมสีฟ้าคนนั้นตะโกนออกมาว่านี่เป็นการท้าทายตัวต่อตัว อย่างไรก็ตาม อันหลานได้ลงมือโดยปลดปล่อยกฎธรรมชาติของพลังแห่งความโกลาหล ตัดเสียงเขาปิดกั้นคำพูดต่อไปนี้ไม่ยอมให้เขาพูดออกมาสำเร็จ น้องเราตอนนี้ข่วงกลายเป็นยักษ์ใหญ่ในหมู่ราชามตะแล้วเจ้าไม่ใช่คู่มือของเขาพวกเราไม่อาจปล่อยให้เจ้าไปตายได้ อันหลานกล่าวออกไปตรงๆชายผมสีฟ้าระเบิดโทสะออกมาเขาส่งเสียงคำรามดังลั่นเส้นผมเขาตั้งตรงกลายเป็นเหมือนเทพอสูรที่ไม่ใครเทียบได้คลื่นแห่งความมืดถูกปลดปล่อยออกมาเขาไม่สามารถยอมรับสิ่งนี้ได้ เอาอย่างนี้เรากันข้าเพียงคนเดียวจะต่อสู้กับพวกเจ้าสามคนพวกเจ้าที่ยืนอยู่ตรงนั้นสามารถคัดเลือกใครออกมาก็ได้ซื้อหาผู้อีกครั้งคนอย่างข้าหรือจะต้องพึ่งพาคนอื่น ชายร่างใหญ่ผมสีฟ้าโกรธจัดดวงตาเขาเป็นสีแดงฉานสัตว์ร้ายโบราณปรากฏขึ้นข้างหลังเขานี่คือร่างกายดั้งเดิมเขา เขาอดไม่ได้จะแปลงร่างเป็นร่างดั้งเดิมก่อนจะพุ่งเข้าหาประตูเมืองอย่างไรก็ตามเขายังคงถูกหยุดยั้งโดยจ่าพัดผู้ไม่ดับสูญคนอื่นใครกล้าเผชิญหน้ากับข้าเสือหาวยืนอยู่ในกำแพงเมืองมองลงมายังราชามาตาต่างแดนในมือขวาของเขามีหอกสวรรค์ในมือซ้ายเขามีระฆังจ่าพัดแดงเขาเขย่าระฆังเบาๆขึ้นและลอกเสียงอันยิ่งใหญ่ถูกปลดปล่อยออกมามันสั่นสะเทือนไปถึงจิตวิญญาณทุกคนขณะเดียวกันอยู่ที่ใต้ฝ่าเท้าเขายังมีศีรษะสองหัวทั้งสองเป็นจักรพรรดิผู้ไม่ดับสูญของพวกเขาชุ่มเลือด หนึ่งในนั้นคือจักรพรรดิแดงผู้ยิ่งใหญ่ ฉากนี้มีพลังข่มขู่น่าสยดสยองอย่างแท้จริง ในอีกด้านหนึ่งกองทัพอันยิ่งใหญ่ที่ไม่มีสิ้นสุดได้ปรากฏตัวขึ้นในเมืองโบราณผู้ไม่ดับสูญมากมายนำกองทัพมาด้วยตนเองเพราะพวกเขาไม่ยินดี ได้ยินเสียงคำรามของราชาพวกเขาคิดว่าพวกเขากำลังทำสงครามกับดินแดนอมตะ ดังนั้นพวกเขาจึงเตรียมกองทัพออกมาในทันที อย่างไรก็ตามเมื่อคนเหล่านี้เห็นห่วงอยู่อีกด้านหนึ่งการแสดงออกทั้งหมดพวกเขาเปลี่ยนไปมีบางคนจำเขาได้แม้กระทั่งบางคนที่เห็นกระโหลกทั้งสอง หลังจากเข้าใจว่าพวกเขาเป็นใครทุกคนต่างหวาดกลัวอย่างมากใบหน้าพวกเขาเปลี่ยนเป็นสีขาวซีดราชาผู้ยิ่งใหญ่สององค์หนึ่งในนั้นคือจ่าพัดแดงพวกเขาถูกฆ่าโดยข่วง ทั่วทั้งกองทัพอันยิ่งใหญ่เกิดความวุ่นวายทันทีข่าวนี้ช่างน่ากลัวเหลือเกินข่วงปรากฏตัวในโลกนี้ครั้งไม่เพียงแต่เขาไม่ตายระดับการบ่มเพาะเขายังถึงขั้นนี้ด้วย โอเคครับเจอโอกาสหน้าคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วครับ